เฮ้ย มีคลื่นตามครับทุกคน มีคลื่นตามมา มีคลื่น มีคลื่น ผมว่ามีตัวแน่เลยอ่ะ เมื่อกี้มีคลื่นเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตามมา ผมเช็คเหยื่อก่อน อืม เฮ้ยกัดครับ กัดไม่โดน กัดไม่โดน ติดหญ้า มีตัวครับทุกคน มีตัว มีตัว แต่แหมติดหญ้าครับทุกคน อุ้ย อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย วิ่งออกไป แหมตี ตีไม่ ตีไม่ตรง อุ้ย อุ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว อือหือ โอ้โห อือหือ โอ้โหเฮ้ย กัดไกลเลยอ่ะ กัดไกลมากทุกคน โอ้โห น้ำมันตื้นด้วยอ่ะ ส่งสายแล้วนะแต่ โอ้โห กลัวมันพาติดหญ้าไง เลยรีบวัด อือหือ มีไซส์อยู่นะเนี่ยตะเกีย
Uh-oh.
อือ อืมตัวเบ็ดไม่เปิด โห เสียดายอ่ะ ตัวเบ็ดไม่เปิดครับทุกคนเอ้ย ตะเกียมีครึ่งโลได้เลยนะเนี่ย อือ เดี๋ยวผมลองเดินเลาะไป ทางนี้ดูดิ เพื่อนมีตัว ไม่รู้ว่ามีที่ตีได้เปล่า นี่น้ำขุ่นเลยเนี่ยผมวัดไว้เนี่ย เสียดาย เฮ้ยมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว มีตัว โอ้โล่งๆเลยโล่งๆเลย ไปแล้ว กัดไม่โดนกัดไม่โดน โอ้ย เห็นเห็นเลยทุกคน กัดพาเหยื่อวิ่งแต่ไม่ยอมไป ไม่ยอมอมเหยื่อ เฮ้ยนี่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  นี่นี่ว่ายมานี่ ว่ายมานี่ เอ้าไม่กัดอีก ปลาช่อนว่ายหนีเหยื่อ เออผมก็งงว่ะ อืม กัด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  ถ่ายวิ่งไหม ถ่ายวิ่งไหม อือหือ อือหือสายใหญ่มีครึ่งโลเลยตัวนี้ อือหือ อื้อหือ ไซส์ใหญ่ อื้อหือ อย่าหลุดอย่าหลุด อุ้ย โอ้ย เต็มเต็ม โอ้ทุกคน ตัวนี้ครับ อือสี่ขีดห้าขีด โอ้ย ใสสวยงามเลยทุกคน โอ้โห ตามจนได้ โอ้ เกือบพลาดแล้วผม นึกว่าจะแห้วแล้ววันนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม อือ นี่ครับทุกคน โหตัวนี้แบบส่งสายแบบเนียนๆเลยครับผม ส่งแบบปล่อยทิ้งเลยครับผม โห กลัวแบบหลุดครับเพราะน้ำมันตื้นด้วยผมก็เลยส่งแบบยาวเลยตัวนี้ คือกะให้เกินไปเลยอะ วัดมาครับตัวนี้น่าจะประมาณอยู่ สามสี่ขีดได้ครับผม โหไม่แห้วแล้วครับผมรอดครับผม สุดยอด กบยางแก้คันครับผม นี่ครับ โอ้เอาเรื่องครับผมเดี๋ยวไปตามชมกันต่อครับ ได้ได้ ได้ได้โอ้ยหลุด โอ้ย เซ็งเลย โอ้ย มีไซส์ด้วยทุกคน โอ้ยเสียดายว่ะ แม่งเอ้ย แม่งกัดในไอ้นี่พอดีเลยอ่ะ มันเป็นเนี่ยพวกลากอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยติด แล้วตัวเบ็ดไม่เปิดด้วย โอ้ย เสียดาย เดี๋ยวใหม่ครับทุกคน เราอย่า เราอย่าท้อเราต้องสู้ อืม อืม เฮ้ย อืม โอ้ โห โอ้ยสายพันธุ์แต่ยังได้ตัวอยู่
Oh my god.
สายพันธุ์แต่ยังได้ตัวอยู่ โอ้ตัวนี้ป๊อกครับผม สายขีด สายปลาเข็มครับผม สายแว้นตัวนี้ เต็มปากเลย โอ้ไม่แห้วครับ ถือว่ารอด จับทำปลาเค็มให้หมดพวกนี้ กัดดีนัก เดี๋ยวปลดปลากันครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม โอ้โห ไซส์ป๊อก ก็กัดเข้าครับผม กบยางแก้คันตัวใหญ่ มีตัวขยับตรงนั้นน่ะ มีตัวขยับมีตัวขยับ ปลานิลหรือปลาช่อน อุ๊ยเอาแล้วเอาแล้ว ปลานิลหรือปลาช่อน อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห กัดไม่โดน กัดไม่โดน โอ้ย อุ้ยแต่ตัวเบ็ดเปิด ไม่รู้โดนเปล่า แต่วัดเต็มแรงเลยตะกี้ โห เอาแล้ว เอาอีกแล้ว ได้ตัว ลากเข้าไปในนี่เลยโห ลากเข้าไปในผักเลยครับผม ลากเข้าไปในป่าหญ้าเลย ปล่อยสายส่งสายยาวเลยครับ กระชากออกมาเลยตัวนี้โอ้โห เต็มปาก ตัวนี้ประมาณสองขีดครับผม โอ้ยถือว่าหมานครับ เอาเรื่อง เดี๋ยวปลดปลาครับแล้วไปตามดูกันต่อเลย โอ้สุดยอด อุ้ยหลุดพอดี ดิ้นดิ้น แหมดิ้นหนีด้วยครับผมทุกคน สายสองขีดตัวนี้ เอาเรื่อง โอ้สุดยอดครับผม ผมว่าแล้วมีหลายตัวตรงเนี้ย อืม แล้วก็จริงๆด้วย นี่มันหลบอยู่ใน ตาม เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ เขาเรียกแถวบ้านผมเรียกกอกก บางคนก็เรียกป่าปือ มีหลายชื่อเลย เนี่ยมันลากเข้าไปในเนี้ยครับ ผมกระชากออกมาเลยตะกี้ โห ส่งสายยาวด้วยตะกี้ กลัวจะติด หญ้าจะตายตะกี้ กระเด็นเลยครับ เปิดหน้าลอกส่งสายด้วยตะกี้ <laughs> กลัวมันกัดไม่เข้าปาก น้ำมันตื้นอ่ะ อืม ตีเลาะหญ้าไปเลย เนี่ยถ้าเลาะหญ้าเงี้ยมีสิทธิ์โดน เพราะปลาช่อนมันอยู่ตามหญ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เนี่ยตอนมันคาบเหยื่อไปอ่ะผมยังเห็นเหยื่อเลยเพราะน้ำมันตื้น น้ำใสแบบเห็นเหยื่อเลยว่าวิ่งเข้าไปในหญ้า แล้วมันก็คายเหยื่อ แสดงว่ามันยังกัดแบบไม่เต็มอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย กัดกัด กัด ไปแล้วไปแล้ว อื้อหือ โอ้โหกัด กัด โอ้ย มันกัดไม่เข้าปาก แล้วผมก็ปล่อย ปล่อยให้มันแบบกะให้มันกลืน มันก็ยังไม่กลืน ผมเห็นสายมันนิ่งๆ ผมก็เลย วัดเลยจวกเลยตะกี้ โอ้โหเหยื่อบินเลยครับ ติดหญ้าอีก โห แสดงว่าตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเหยื่อดูก่อนครับ เผื่อ เหยื่อมันอาจจะใหญ่ คับปากไป เหยื่อมันอาจจะใหญ่คับปากไปผมว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดูกัน จะใช้กบ แก้คันตัวเล็กดีไหมหรือว่า ตัวนี้ก็ ตัวนี้ไม่มีใบสปริน ไม่มีใบสปรินครับตัวนี้ จะลองดูไหม เพราะว่าบางทีมันกัดโดนใบสปรินมันก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูก็ได้ นี่ครับทุกคน เมื่อกี้ลืม เปิดกล้อง โอ้โห ลืมเปิดกล้องไม่ได้ช็อตเลยครับ ไซส์สวยเลยอ่ะ พอเปลี่ยนเหยื่อมา เปลี่ยนเหยื่อไม่มีใบสปริน โห เอาเรื่องครับผม ตัวนี้ประมาณสามขีดได้ โห เนี่ยครับ เต็มปาก เนี่ยทุกคน เต็มปาก โห สุดยอดครับ เดี๋ยวตามลุ้นกันใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ได้มาสี่แต้มแล้วครับผม เดี๋ยวตามดูใหม่ครับผม กัดแล้ว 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 สายวิ่งไหม อือหือ โอ้โห กัดแล้วแต่ตัวเล็ก เดี๋ยวเราไปนับแต้มรวมกันที่บ้านเลยครับผม ตอนนี้ร้อนมากครับผม ไปครับผม เอ่อ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานปลารวมกันครับ ว่าได้กันกี่ตัว นี่ครับผลงานวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูครับ โอ้โห มาได้ทั้งหมดสี่แต้มครับผมวันนี้ ไซส์งามๆเลยครับ โอ้โหนี่ ก็ยังไงก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ยังไงก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ